คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายของวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเจาะเลขรวยนะครับแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยผมเอ็ดมินคมสันเป็นคนดำเนินรายการครับผมวันนี้ผมมีแนวทางมานำเสนอสามแนวทางนะครับท่านผู้ชมเริ่มจากแนวทางแรกนะครับเป็นแนวทางจากน้าเจ้ยครับท่านผู้ชมน้าเจ้ยนะฮะงวดที่ผ่านมานั้น สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับท่านให้เด่นสองตัวเดียวนะฮะ จัดมาให้สี่ชุดสี่หางแต่ว่าไม่มีสองหนึ่งหนึ่งสองครับน่าเสียดายนะฮะเลขเด่นนั้นมาถูกทางแล้วมาทางเลขล่างนะครับเลขล่างออกสอง หนึ่งดังที่พวกเราทราบกันนั่นเองครับโอ้เลขสองนั้นเพียบเลยนะครับนะ เจ็ดสอง แปดสอง เก้าสอง ศูนย์สองแต่ไม่มีสองหนึ่งหนึ่งสองนะครับเอาละฮะงวดใหม่มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางจากน้าเจ้ยครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเด่นตัวเดียวที่เลขสี่ครับท่านผู้ชมจัดมาให้สี่ชุดสี่หางครับสี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าชุดสามตัวครับแปด สี่ ห้าและก็แปด สี่ เจ็ดครับ เป็นอีกท่านที่วางแนวทางเลขสี่นะครับอย่างงวดที่ผ่านมานั้นเลขเด่นของน้าเจ้ยก็แม่นนะฮะ ให้เลขสองแต่ว่าเลขสองนั้นลงล่างงวดนี้ให้เลขสี่ถ้าเลขสี่มาจริงจะมาล่างหรือมาบนลุ้นกันครับแนวทางจากน้าเจ้ยนะครับท่านแรกขอบคุณพันธมิตรที่แสนดีของผมท่านนี้ด้วยนะครับผม ไปดูท่านที่สองครับเป็นแนวทาง ระบุไปเลยว่าเป็นเลขบนนะครับเป็นเลขบนจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลครับงวดที่ผ่านมานั้นท่านวางเลขหลุดนะครับท่านให้เลขเก้านะฮะให้เก้าสี่เก้าห้าก็ไม่มีเลขเก้านั่นเองหลุดไปครับลุ้นกันใหม่ฮะสำหรับงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะแนวทางจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับเป็นแนวทางเลขบนครับท่านผู้ชม ให้มาตัวเดียวที่เลขแปดครับหมายถึงเลขเด่นนะฮะเด่นแปดตัวเดียวจัดมาสี่ชุดสี่หางครับแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่แล้วก็แปดหกชุดสามตัวครับเก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่งแล้วก็เก้าแปดสี่ครับใช้หลักร้อยที่เลขเก้านะครับวางเลขแปดที่หลักสิบนั่นเองนะฮะ นี่คือแนวทางเลขบนจากผู้ใหญ่ใจดีอุบลครับคนบ้านเดียวกันกับแอดมินนะครับลุ้นกันว่านะฮะ คุณพ่อนะฮะเป็นรุ่นพ่อผมคุณพ่อผู้ใหญ่ใจดีอุบลนั้นจะวางเลขในทิศทางเลขบนนั้นเข้าหรือเปล่าเพราะว่างวดที่ผ่านมานั้นหลุดไปนะครับ ให้กำลังใจทุกแนวทางครับ เอาละฮะแนวทางสุดท้ายสำหรับบ่ายวันนี้ครับนะผมก็ได้มาแค่แค่นี้นะฮะแค่สามแนวทางเท่านั้นเอง เป็นแนวทางจากตาจ้อยครับนะ เจ้าของนามปากกาตาจ้อยนะครับเพิ่งวางครั้งแรกที่นี่นะครับช่องเจาะเลขรวยลุ้นและให้กำลังใจตาจ้อยด้วยนะครับผมสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับแนวทางจากตาจ้อยครับเด่นสี่กับห้าจัดมาให้สี่ชุดสี่หางครับ สี่เจ็ด สี่เก้า ห้าหนึ่งแล้วก็ห้าสี่ครับชุดสามตัวครับแปดสี่เจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดสี่ครับคุณผู้ชมนะฮะนี่คือแนวทางจากตาจ้อยครับ ขอบคุณพันธมิตรใหม่ของผมท่านนี้ด้วยนะครับผมก็ได้แต่หวังครับว่าจะมีพันธมิตรมากขึ้นมากขึ้นมาช่วยผมวางแนวทางในช่องเจาะเลขรวยนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนั้นพิจารณานั่นเองนะหนึ่งในนั้นที่เพิ่มเข้ามาคือตาจ้อยนั่นเองครับท่านผู้ชมครับภาพรวมในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นเลขสี่นะครับนะไม่ว่าจะเป็นตาจ้อยอย่างเงี้ย นะถึงแม้จะมีเลขห้าเกี่ยวมาแต่วางเลขสี่ไปถึงสามชุดเลยนะครับแล้วก็ นะท่านหนึ่งครับน้าเจ้ยอย่างนี้ครับงวดที่ผ่านมานั้นท่านก็วางเลขแม่นนะวางเลขสองงวดนี้ก็วางเลขสี่อย่างนี้ครับน้าเจ้ยนั่นแหละฮะ ชนกับตาจ้อยทั้งสี่ ห้า ห้า สี่ สี่ เจ็ด สี่ เก้าอย่างเงี้ยนะถ้าเป็นแนวทางเลขสี่นี่ก็จะชนกันเยอะเลยนะครับนะชุดสามตัวนั้นก็แปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สี่แบบนี้นะครับแนวทางพันธมิตรผมนั้นจะชอบเลขประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดแบบนี้เลขสวยนะ มันก็มายากนะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าเลขตัวนี้มันเคยออก แนวแนวสี่ เจ็ด แปดแบบนี้นะ ถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะท่านผู้ชมนะมันจะออกประมาณสี่ เจ็ด แปดแบบนี้ แต่ว่าแปด สี่ เจ็ดนี่ผมไม่ไม่มั่นใจว่าเลขชุดนี้เคยเคยมาหรือเปล่านะฮะแปด สี่ เจ็ด แปด เจ็ด สี่แบบนี้เอานะทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับท่านผู้ชมนะฮะอย่าประมาทเลขสวยครับงวดนี้ครับนะสองท่านนี้แปด เจ็ด สี่ แปด สี่ เจ็ดครับตาจ้อยแล้วก็นาเจ้ยนะฮะสองจอจานนะตาจ้อยแล้วก็นาเจ้ยขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณาไม่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ผมและพันธมิตรนะครับซ้ำนี่ก่อนนะพี่น้องเด้องวดเข้ามาใกล้เข้ามาแล้วครับนะก็ได้แต่หวังว่านะเลขที่นำเสนอจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ท่านผู้ชมครับโชคดีปีใหม่นะครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ